ดีครับอาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับพี่ชายวันนี้
ครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับนี่ดูหน้ามันหน่อย
โอ้นี่มาจากนานี่
มาจากนา
มาจากนาครับ
มาจากนาได้อะไรมาได้อะไรมา
เขาเอาปลาไหลมาให้เขาเอาปลาไหลมาให้
ปลาไหลนะครับนี่ปลาไหล
ปลาไหลเขาไปจับมาจากนา
อันนี้เป็นลูกปลาไหลหรือไงครับ
ลูกมันผมจะเอามาเลี้ยง
ปลาไหล
อ๋อจะเอามาเลี้ยงใช่ไหมครับ
เขาไม่ใช่มากินนะเพราะผมเป็นคนชอบเลี้ยงสัตว์สัตว์ที่ไม่มีเกล็ด
สัตว์ที่ไม่มีเกล็ดชอบ
ชอบถ้าสัตว์ที่
เป็นอยู่พักปลาไหลหรือเปล่าอาจารย์อ้อน
ก็น่าจะได้เพราะลื่นไปเรื่อยครับ
ลื่นไปเหมือนปลาไหลใช่ไหม
ครับลื่นไปเรื่อยครับ
โอเคแล้วเวลาเอาไปเลี้ยงอ่ะไปทำยังไงไปดูหน่อยอ่ะตามไปดูวิธีพาไปเลี้ยง
เวลาไปเลี้ยงมาดูวิธีเลี้ยงของผม ครับ มันต้องเดินมาครับ
ตอนนี้จะเอาไปเลี้ยงนะไม่ใช่เอาไปต้ม
ไม่ใช่
ไม่ได้ต้มนะครับเอาไปเลี้ยง
ไม่ นี่มาทางนี้ตามมา
เราชอบเลี้ยงสัตว์
ผมชอบเลี้ยง
โอ้ดูบ้านอาจารย์อ้อนนะครับนี่ฝนตกตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ย
นี่มาดู
ฝนตกตลอดเวลาเลย
นี่วิธีเลี้ยงของผมนะมาดูนะ
อ้าววิธีเลี้ยงวิธีเลี้ยงอยากดูวิธีเลี้ยง
ผมเอาออกจากขวดไม่ได้
เทียวเทียวนั่นออกแล้ว
นี่มันออกมาแล้วออกมาแล้วดูนี่
โอ้นี่นะ
ผมปล่อยลงตรงนี้
ปล่อยลงนี่เลยนะครับ
ปล่อยไว้นี่เนี่ยมันจะอยู่ในนี้
อ๋อมันจะอยู่แม่มันจะอยู่นู่นเนาะ
นี่ ดูนะนี่ปล่อยไว้อย่างนี้ดูนะฮะตอนนี้มันยังไม่ตายนะมันยังมีชีวิตอยู่
ครับ ให้มันลงไปงี้เลยใช่ไหม ครับ ครับ
นี่
นี่นะครับ ปลาไหลนะ
มันยังไม่ตายเอามาเลี้ยงนี่ดูมันดิ้นมันดิ้น
อ๋อนี่มันลูกมันกี่เดือนนี่กี่วันมันออกมา
ลูกมัน ก็นับได้ว่าประมาณเขาเอามาจากแม่น้ำมูล เขาไปเอาแมคโครตัก
อ๋อนี่เนาะ
มีคนเอามาเดินมา
นี่ครับปลาไหลแล้วทีนี้เราก็
เนี่ยดู เวลาเลี้ยงเราก็เอาน้ำใส่มันอย่างนี้
เอาน้ำใส่ไปเลยเนาะ
ดูวิธี
นี่การเลี้ยงปลาไหล
นั่นมันจะเคลื่อนตัวเห็นไหมครับ
เดี๋ยวมันก็จะไหลลงไปอยู่ในนี้เนาะ
มันจะไหลลงไปอยู่ในนั้น
แล้วมันจะมีหนีไปไหมครับนี่
ไม่หนีมันก็กินอาหารปลาดุก
ไม่หนีเนาะ แล้วอาหารใช้อะไร
อาหารปลาดุกใหญ่
นี่นะนี่นะ
ครับครับนั่นแหละใส่ลงไป
อาหารปลาดุก
ครับ
แล้วไส้ปลาดุกหรือไส้อะไรนี่
อาหารที่เขาขุนปลาดุกอ่ะ
อ๋ออาหารที่ขุนปลาดุกนะครับให
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
้
เดี๋ยวมันก็กินของมันเองนั่นมันกำลังเคลื่อนตัวเห็นไหม
เขากิน เขาเคลื่อนตัว
เดี๋ยวมันก็ลงไป
เดี๋ยวก็มุดลงไปในท่อนะครับในท่อนี้ใส่อะไรนี่ใส่น้ำหรือใส่อะไร
มันอยู่ในนั้นแหละ มีดินเหนียวดินเหนียวดินเหนียวกับน้ำอย่างละครึ่ง
เป็นดินเหนียวกับน้ำนะครับผม
อย่างละครึ่งครับ
เดี๋ยวทีนี้น้ำมันก็จะไม่หมดไปมันก็จะคาอยู่อย่างนี้นะ
มันคาอยู่ในนั้นปลาไหลก็ใหญ่กินอาหารได้
อ๋อปลาไหลมันก็จะอยู่ตรงนี้
นู่นถ้าตัวเล็กใส่ไปนู่นถ่ายไกลไปนู่น
อ๋อ
ในกะละมัง
อันตัวเล็กอยู่ในกระมังด้านโน้นนะครับ
นั่นแหละเอาในนั้นแหละ
นี่ครับตัวเล็ก อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับอาจารย์อ้อนโอเคเลย
นั่นแหละ นั่นแหละบ้านอาจารย์อ้อนอยู่อย่างนี้แหละดูธรรมชาติเลย
โอ้ยนี่ครับดูพื้นบ้านอาจารย์อ้อน
แกไม่ใส่รองเท้าบอก
อาจารย์อ้อนไม่ใส่รองเท้า
แกไม่ชอบใส่รองเท้า
เป็นอะไรครับเป็นสังกะตังหรือเป็นอะไรครับ
เป็นเพื่อนกับคุณอะไรอยู่ชุมพรอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละผมเขาให้ผมใส่รองเท้าแต่ผมไม่ใส่
จะไม่ใส่ ไม่ใส่นะครับผม
ขอโทษด้วยที่ไม่ใส่เพราะผมเป็นอย่างนี้
โอ้เลี้ยงทุกอย่างเลยนะก็ตรงกระต่ายอะไรก็เลี้ยงหมดเลยเนาะ
มานี่ครับชาวนามาดูชาวนาผม
โอ้ นี่คนนี้นำปลาไหลมาให้นะครับคนนี้นำปลาไหลมาให้
คนนี้ครับนี่คนนี้นำปลาไหลมาให้
ครับ โอ้เยี่ยมมากเลย
แต่ว่าเขาเป็นคนเสื้อแดง ไม่ใช่ผมอ่ะผมพูดผิด ผมอ่ะ คนเนี้ยเขาเสื้อเหลือง
เอ้าเขาไม่ใช่เสื้อเหลืองดูเขาสวม
แต่เขาเป็นเพื่อนกัน เขาเป็นเพื่อนกัน
นี่เสื้อเหลือง
เขาเป็นเพื่อนกัน
ไอ้สวมนี่หมวกเหลืองครอบเหลือง
ครับ เขาเรียกเม็ด
แมทเหลืองอ้าวโอเค
ผมจะงอบนี่ผมขอเขาใส่ก็ได้ดูนะครับนี่
ครับฝนตกครับอย่าเพิ่งไปถอดของเขา
ดูนะครับ เดี๋ยวผมถอยผมอยากใส่งอบครับ
ครับอาจารย์อ้อนใส่งอบนะครับตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับอาจารย์อ้อนเนี่ยฝนก็ตก
นี่ครับ พอใส่งอบเสร็จผมก็บอกว่า ผมอยากดำนาผมอยากดำนา
เนี่ยด้านโน้นน่ะของอาจารย์อ้อนน่ะ
อันนี้ตะเกียบ
ปลูกอะไรอีก
ผักอีลิน
ตะเกียดใช่ไหม
ผักอีลินตะเกียบ
ดูดอกมันข้างบน
เนี่ย
ตะเกียดใช่ไหม
ดูดอกมันนี่ดูดอกมันนะครับ
อ๋อดอกอยู่ด้านบนเอาไปต้มใช่ไหมอันนี้เอาไปต้มกินใช่ไหม
นี่ดอกครับนี่ กินได้ครับนี่เดี๋ยวผมกินให้ดูกินดิบ
โอ้นี่ดอกตะเกียดดอกตะเกียด
ๆอร่อย ดอกตะเกียบดอกผักอีลิน
ผักอีลิน
ที่เทพพรมันร้องว่าผักเมฆผักกระเดาผักกระโดนและผักอีลิน
อ๋อผักอีลินใช้ตัวนี้เนาะ
ผักอีลินผักอีลิน
โอเค
กินได้กินได้
กินได้นะครับอันนี้กินได้
นี่ต้นอ่อน ต้นอ่อนผักอีลิน
นี่อีกต้นนะ
ต้นอ่อน
ต้นอ่อนโอ้อยู่กับธรรมชาติเลยนะอาจารย์อ้อน
อยู่กับธรรมชาตินี่กินดูนะอร่อยนะครับนะ
อยู่กับธรรมชาติเลยนะครับผมเนี่ย
กินบอลสดให้ดูหน่อยดิกินบอลสดให้ดูหน่อยดิ
อิจฉาชีวิต
ได้
กินบอลสดหน่อยดิบอล
ทำให้ดู
มันคันไหมบอลครับ
ไม่คันไม่คันดูนะ
คันไหม
ไม่คัน
บอลสดนี่ครับ
นี่ดูไหมนะต้นบอล
จริงเปล่าเนี่ยอย่าฝืนนะ
ไม่ฝืนไม่คัน
ไม่อย่าไปฝืนนะ
ชาวนากินได้ทุกอย่าง
ชาวนากินได้ทุกอย่างเนาะ
ชาวนากินได้ทุกอย่างแต่ชาวนักการเมืองกินน้ำไม่ได้
ลองให้ที่ รัฐมนตรีพูดเก่งๆมากินบอลนี่จะพูดเก่งกว่าเก่าอีก
อ๋อพูดเก่งกว่าเก่าเลยใช่ไหมอ๋อเพราะคันใช่ไหม
ว่าคันเลย
นี่สสนะครับเคยสมัครสสเนาะ
คันอยากพูดคันอยากพูด
อาจารย์อ้อนเคยสมัครสสนะครับ
สมัครมาแล้วสอบตะเลิด
ครับ แล้วจริงๆแล้วสอบผ่านไหมครับ
ได้ 3,000 คะแนน
ได้ <laughs> โอเคนะ 3,000 คะแนนนี่ต้องขอบคุณกันนะ
ครับ
ขอบคุณคนที่ให้ 3,000 คะแนนเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ 3,000 คะแนนสำหรับอาจารย์อ้อนนะครับ <laughs> เอ้าอะไรมาอีกแล้วอาจารย์อ้อนนี่อะไรครับอันนี้
น้ำเต้าน้ำเต้า
น้ำเต้าที่มันแก่แล้ว
เขาให้ใส่อะไรใส่เหล้าหรือเปล่า
ใส่น้ำแล้วก็กิน
ใส่เหล้าหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ใส่ไม่ได้
อาจารย์อ้อนไม่ได้ใส่เหล้าแล้วเนาะอ๋อ
ไม่ได้ใส่เอามาโชว์เฉย
อ้าวก็ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและวิถีชีวิตชนบทที่สุดยอดมากเลยครับ
สวัสดีครับ